สวัสดีค่ะ เอาป้าอ๋อยสวัสดีเพื่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ นะคะป้าอ๋อยเนี่ยนะคะนั่งข้างๆพี่ลี่เนี่ยนะคะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอาชีพเดิมไม่อาชีพเดิมหรอกอาชีพตลอดทั้งชีวิตเลยป้าอ๋อยบอกว่าป้าอ๋อยเป็นครู
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นครูสอนทั้งเด็กอนุบาลแล้วก็เด็กประถม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่านะคะเขาเรียกว่าแม่พิมพ์ของชาติเลยแต่ป้าอ๋อยมีแอบไปแบบมีอาชีพแบบ
เริ่มเติม
เออเออเสริมๆนะเรียกว่าเป็นแบบนักจัดรายการวิทยุอยู่ที่ไหนยังไงคะป้าอ๋อย
นักจัดรายการเนี่ยตอนนั้นป้าอ๋อยเรียนจบแล้วก็เรียนจบครูนะ
อ่า
แล้วก็ไป ตอนนั้นยังไม่ได้สอบบรรจุ ก็เลยไป ไปอยู่ที่นคร
ค่ะ
ไปก็ไปอยู่ในค่ายทหารก็ไม่มีงานทำก็นอนอยู่บ้านฟังวิทยุไป
ค่ะ อืม
ก็ได้ยินเขาประกาศผู้รับสมัครผู้ประกาศ ป้าอ๋อยก็ไปสอบกับเขาตอนนั้นป้าอ๋อยไปสอบที่ ไปสอบที่เออสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราช
อื ม
พอมาสอบสัมภาษณ์เขาก็สัมภาษณ์ล้วงตับป้าอ๋อยออกไปว่าป้าอ๋อยไม่ได้โสด
อ๋อ
ป้าอ๋อยก็เลยไม่ได้บรรจุที่
อ๋อคือต้องโสดด้วยเหรอคะสมัยนั้นเหมือนดาราเลยนะป้าอ๋อยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่แต่เราไปหลอกเขาไง
อ๋อ
ก็เลยจบ
อ๋อ
พอจบเสร็จแล้วก็ผู้พัน
ค่ะ
ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมจะไปฝากให้
ค่ะ
ที่กองทัพภาคสี่
ค่ะ
ก็อ๋อยก็เลยได้เป็นผู้ประกาศที่กองทัพภาคสี่
อ๋อ เป็นไงล่ะไม่ธรรมดานะแล้วก็แล้วก็ยังแบบเป็นผู้ประกาศข่าวด้วย
ไม่ธรรมดา
ค่ะแล้วก็ประกาศประกาศอ่านข่าว
เอออ่านข่าว
แล้วก็ประกาศแจ้งสถานีแล้วก็จัดรายการสถานีวิทยุ
อ๋อ จะอาจารย์ลองสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ
ลองสักนิดหนึ่งประกาศประกาศสักนิดหนึ่งสัก
ที่ สถานีวิทยุกองทัพภาคที่สี่จังหวัดนครศรีธรรมราชทำการส่งกระจายเสียงด้วยความถี่จำไม่ได้แล้วนะคะ
โอ้โห
โอ้ แค่เสียง
ทีนี้พี่ขออนุญาตนะคะเพื่อนๆเอ่อเขาเรียกว่าถามประวัติป้าอ๋อยก่อนป้าอ๋อยเป็นครูนะคะแล้วก็เป็นครูอยู่ต่างจังหวัด
ช่วงที่ป้าอ๋อยไปเป็นครูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนั้นเรียนจบใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
แล้วเริ่มเริ่มแรกก็ ไปเป็นผู้จัดรายการ
ค่ะ
แล้วก็อ่านข่าวก็เจอว่าเขารับสมัครครู
อืม อืม
ก็ไป สอบกับเขา
ค่ะ
คือเหตุที่ไปสอบไม่ใช่ตัวเองอยากจะไปสอบนะน้องๆข้างๆบ้านลูกหลานเขาอะ เขาเรียกพี่อ๋อยพี่อ๋อยไปเป็นเพื่อนกันหน่อยไปสอบเป็นเพื่อนกันก็ไป
อืม ค่ะค่ะ
ไปสอบปรากฏว่าอ่านข้อสอบไปข้อหนึ่งก็ทำไม่ได้ข้อสองก็ทำไม่ได้ ข้อสามก็ไม่รู้ข้อไหนมันจะถูกไม่เอาละปิด ก็นอนเพราะว่าใจยังไม่ได้จะสอน
ค่ะ
ก็เอาข้อสอบไปคืนเขา กลับไม่ได้ค่ะต้องทำให้หมดเวลาก่อนค่ะ
อืม
ก็เอากลับมา เอากลับมาก็มานั่งทำก็เปิดเปิดข้างหลังทำก็ได้ดูว่าข้อไหนเราทำได้ก็ทำใครก็ไปดูกันเราก็เฉยๆเรามันจะไปได้อะไรนอนหลับน้ำลายไหลอยู่ก็
ค่ะ
ติดภายในสองปีคุณต้องเรียกให้หมดสองร้อยคนจนปีที่สองโหเราจะได้เป็นครูไหมเนี่ย
อ่า ค่ะ อืม
ก็ปรากฏว่า เขาบอกว่าปีนี้เขาเอาหมดเลยเขาไม่โละบัญชีเขาโละบัญชีหมดเลยเขาไม่ตัดไปเลือกโรงเรียนแล้วเราจะไปโรงเรียนไหนอีกนะพอเราจะไปโรงเรียนไหนอีกโรงเรียนอ่ะเขาชื่อโรงเรียนบ้านน้ำพุ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อำเภอทุ่งสง
แปลว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นครูแต่ป้าอ๋อยบอกพี่ลี่นะคะป้าอ๋อยบอกพี่ลี่ว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ป้าอ๋อยรักมากเลยแล้วก็มีความสุขมากแต่ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของป้าอ๋อยก็คือการเป็นครูที่ต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ เป็น
ทำไมป้าอ๋อยถึงมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นครูสอนเด็กต่างจังหวัดนะคะ
จะเป็นจะไปเป็นครูชนบทเพราะว่ามีความคิดอยู่ว่า ในชนบทเนี่ยเด็กๆเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ใส่รองเท้าบางคนก็ไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน
อืม ค่ะ
แล้วก็กระเป๋าอะไรคือมีความคิดใช่ค่ะเขาเขาไม่ครบเขาไม่พร้อม
เขาไม่ครบ ค่ะ
เราจะต้องเอาสิ่งที่เจริญไปบอกเขานะว่าเนี่ยคนกรุงเทพเด็กนักเรียนกรุงเทพเนี่ยเขาทำอย่างนี้นะเนี่ยครูเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไงเราก็จะแล้วก็เราก็ประทับใจผู้ปกครองเขาจะเอ็นดูเขาจะรักเขาจะอุ้ยมีอะไรก็ลูกครูใช
อืม อืม ค่ะ ค่ะ เหมือนเป็นสิ่งมีค่าของเขาแล้วก็แบบมีคุณค่าของเขาเลย
่ ค่ะ เหมือนเราเป็นคนหนึ่งในครอบครัวเขาแล้วเรา
อืมพี่ลี่จะบอกอย่างนี้นะคะป้าอ๋อยเนี่ยเกษียณมาสิบปีนะคะจะเข้าปีที่สิบแล้วป้าอ๋อยเนาะป้าอ๋อยมีกิจกรรมอะไรคะที่แบบว่าทำให้เราเนี่ยได้ทำในช่วงเวลาที่เราเกษียณมา
ใช่ ค่ะ
เออ
กิจกรรมของป้าอ๋อยป้าอ๋อยจะทำเยอะยกเว้นอย่างเดียวคือปลูกต้นไม้
ไม่ปลูกต้นไม้
ป้าอ๋อยจะไม่จับดินเพราะป้าอ๋อยกลัวไส้เดือนกิ้งกือ
<laughs> ทำไมคะ <laughs> แต่มันมีงานอดิเรกหนึ่งเนี่ยอยู่ตรงหน้าลี่ป้าอ๋อยวันนี้ต้องคุยกัน
นี่ของรักของโปรด
เนี่ย
คือการ
ของรักของโปรด
ถักโครเชต์
ถักโครเชต์
ค่ะ
นะคะก็คือเสื้อที่ป้าอ๋อยใส่นะอ่าผ้าปูโต๊ะตรงนี้นะคะคาดว่าสตูดิโอเราจะยึดไว้
อ่าได้เลยค่ะ
<laughs> นี่น่ารักมากนะคะ
ได้เลยค่ะตั้งใจอยู่
ที่นี่คือ
นี่ผลงานโควิดได้ค่ะ
แล้วมันเป็นอะไรคะ
มันเป็นเสื้อปีกค้างคาว
โอ้โหอ๋อ
มันเป็นเสื้อปีกค้างคาว
นี่นี่นี่คออยู่ตรงนี้ค่ะ
นานมากค่ะตัวนี้เพิ่งเริ่มถัก
อ๋อ นี่
ตัวนี้ถักจากอะไรคะเขาเรียกถักจากหนังสือ
นี่ นี่ค่ะเห็นไหมเห็นไหม อ๋อ
เปิดแพทเทิร์น
ป้าอ๋อยมันมีความสุขยังไงกับการปักโครเชต์ถักดีกว่าที่ใช้คำว่าถักหรือปักต้องถักอ่า
ถักก็ถักถัก สำหรับป้าอ๋อยนะถ้าได้ถักโครเชต์แล้วรู้สึกว่าใจจะสงบเพราะว่ามันจะเหมือนกับฝึกให้ตัวเองมีสมาธิ
เออ อ่า อ๋อ แปลว่าหนึ่งเนี่ยได้สมาธิมากๆเลยใช่ไหมคะป้าอ๋อยมันจะทำให้เราแบบว่ามีสมาธิแล้วก็นิ่งเออแล้วมีอะไรอีกบ้างอะคะป้าอ๋อยที่ป้าอ๋อยชอบอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้ว มันเป็นความภาคภูมิใจของเราเมื่อผลงานเราออกมาแล้วมีคนชื่นชม
อืม คือป้าอ๋อยบอกพี่ลี่ว่าคือการเวลาที่เราได้ทำแล้วเราเห็นเพื่อนได้ใช้หรือคนที่ได้รับได้ใช้เนี่ยมันรู้สึกมีความสุข
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ป้าป้าอ๋อยบอกพี่บอกบอกลี่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละลายเนี่ยนะคะมันต้องดูมันต้องใช้แบบว่าเขาเรียกว่าพัฒนาฝีมือว่าลายนี้ใช้ยังไง
ใช่ค่ะ ใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลี่ว่าอันนี้ดีมากเลยนะคุณกิตเนาะ คือได้ใช้สมองตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์มากๆเลยพี่ลี่ว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ได้ใช้แบบว่าสมองเขาเรียกว่ากิจกรรมเหมาะกับวัยเกษียณ
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบยุคใน New Normal ด้วยแต่ก่อนเราต้องเปิดหนังสือนะป้าอ๋อยเดี๋ยวนี้ไลน์ต่างๆป้าอ๋อยบอกพี่ว่าสบายตามเขา
ไม่ต้องแล้วค่ะหนังสือไม่รับแล้ว
พี่ลี่ชอบอีกอย่างนะป้าอ๋อยมีบอกว่ามันไถกลับได้ด้วยไงคือเราดูแล้วเราไม่เข้าใจเราไถกลับแล้วมีหยุดก่อนได้ด้วยไงนอกจากกิจกรรมการถักโครเชต์แล้วนะป้าอ๋อยลองแบ่งปันประสบการณ์หน่อยว่าชีวิตในวัยเกษียณของป้าอ๋อยเนี่ยป้าอ๋อยดูแลตัวเองยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าในวัยเกษียณเนี่ยเราจะมีเวลามากขึ้นนะคะหนึ่งคือเราไม่ต้องดูแลลูก
อ่าค่ะ อ่าเพราะลูกโตแล้ว
นะคะ ใช่ค่ะแล้วก็ความรับผิดชอบเราจะน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มมาสนใจตัวเอง ใน รายได้ของเราอ่ะที่เราได้มาเราก็จะแบ่งเป็นส่วน
อืม อ่า
แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเอาไว้เก็บไว้รักษาเป็นค่ารักษาพยาบาล
อ่าค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องใช้เงินกองนี้
อืม
แล้วอ๋อยก็เลยเปลี่ยนความคิดใหม่ในเมื่อฉันเกษียณแล้วไม่มีไม่ต้องรับผิดชอบอะไรแล้วลูกก็ลอยแล้วเขามีรายได้
ค่ะ อ่าลูกก็ดูแลตัวเองได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ในนี้ป้าอ๋อยก็เลยเอาเงินส่วนนั้นนะส่วนที่เป็นค่ารักษาพยาบาล
ค่ะ ที่คิดว่าจะเก็บไว้รักษาพยาบาล
ใช่ ป้าอ๋อยก็เอามาใช้
อืม
โดยการมาดูแลสุขภาพหาอาหารเสริมที่มันมีประโยชน์
ค่ะ อืม อืม อืม
ทานแล้วบอก
คือพอพอช่วงเกษียณแรกๆเนี่ยพี่ป้าอ๋อยบอกพี่ว่ามันจะใช้ชีวิตแบบกินเที่ยวกินเที่ยวกินเที่ยว
ใช่ ใช่อะกินเที่ยวกินเที่ยวอย่างเดียวมีความสุขมาก
อ่าตอนแรกเราหุ่นดีๆแล้วต่อมาเป็นไงคะ
ใช่ ทีนี้พุงเริ่มออก
อ๋อ
หมอไปชั่งน้ำหนักหมอบอกว่า ลดน้ำหนักได้ หน่อยนะคะมันจะเกินแล้วค่ะมันจะเยอะ
อ่า ค่ะ
แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่าป้าอ๋อยกินแอมเวย์สิ
อ่า
ป้าอ๋อยแล้วก็เขาอะไรแอมเวย์เขาไม่กินกันด้วยเหรอ
ค่ะ อืม
เนี่ยแล้วป้าอ๋อยก็เคยใช้แต่ผลิตภัณฑ์ในบ้าน
ค่ะ
อ่าเช่น เอส เอ แปด แอล โอ ซี อะไรพวกนี้ใช้แต่พวกนี้แต่ว่ากินนี้ไม่เคย
ค่ะเออ ไม่เคยไม่รู้มาก่อนว่าเขามีอะไรที่เป็นอาหารเสริมเออ
ไม่รู้เลยค่ะไม่ใช่ ใช่ไม่
ก็เลยได้มาเจอกับคุณกิตนี่เองถ้าป้าอ๋อยจะเรียกว่าน้องกิตนะคะอ่า
ใช่ คุณกีดนี่เอง ค่ะพอได้เจอกับคุณกิตคุณกิตพูดน่ารัก
โอ
คุณกิต้พูดแต่ว่าอ๋ออันนี้นะคะป้าอ๋อย เป็นอันนี้ป้าอ๋อยป้าอ๋อยเป็นอะไรบ้างป้าอ๋อยไปหาหมอไหมเป็นอะไรป้าอ๋อยโอ้เนี่ยป้าอ๋อยเป็นป้าอ๋อยเป็นภูมิแพ้แต่แต่ที่สำคัญนะคือป้าอ๋อยจะเอาพุงออก
โอ้จะเอาพุงออก
แล้วคุณกิตก็เอาชั่งน้ำหนักอะไรคิดแล้วก็คิดออกมาเสร็จจาก น้ำหนักห้าสิบห้ากิโล
อ่าป้าอ๋อยควรจะหนักเท่าไหร่อ่า
ค่ะป้าอ๋อยควรจะหนักเท่านี้เท่านี้นะภายในภายในสามเดือนนี้นะป้าอ๋อยคุมเอาไว้ป้าอ๋อยก็โอ้โหเราก็ดีใจมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้ทานอะไรบอดี้คีทานโปรตีนโอ้ไม่ต้องทานข้าวเป็นของโปรด
อ๋อ
เราไม่ต้องไปหาอาหาร
แต่ว่าไม่ใช่แค่เรื่องของอาหารเสริมเนาะป้าอ๋อยแบบว่ามีการแบบมีการเดินออกกำลังกายบ้าง
มีป้าอ๋อยจะดูนี้
นี่อ่ะน่ะน่ะเห็นไหมยังไงยังไง
นะคะเนี่ยต้องต้องต้องติดตัวหนึ่งวันนี้ฉันนอนได้กี่ชั่วโมง้
โอ เห็นไหมอันนี้คือคุณกิตก็แนะนำสอนหมด
นะวันนี้ฉัน ทุกอย่างเลยค่ะแล้วไม่ได้
โอ้อ่ะยังไงคะป้าอ๋อยจะต้องนอนกี่ชั่วโมง
ต้องนอนเจ็ดชั่วโมง
อ๋อยังไงคะ
นะคะเราต้องรู้ว่าเดินได้กี่ก้าวเราต้องเดินได้พันหนึ่งหมื่นหนึ่ง
อ๋อ หมื่นหนึ่ง
แล้วเดินได้หมื่นหนึ่ง
เราก็เก็บพวกนี้ให้ได้ว่าเราอะทำครบทุกมิติไม่ว่าจะเรื่องอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องของการนอนแล้วก็เรื่องของ activity ก็คือแค่ให้เราแบบเก็บก้าวได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือป้าอ๋อยเนี่ยเป็นแบบว่าเป็น เอฟ ซี Amway จริงๆอะเป็นแบบเขาเรียกว่ารัก love กับผลิตภัณฑ์ Amway เห็นบอกว่าตัวที่แบบว่าอ๋อยเจอแล้วแบบถูกใจสุดๆเลยคือ แอล โอ ซี กับ Amway ขนาดนั้นยังไงอะ
ก็แอลโอซี เนี่ยนะคะมันโหมันประทับใจจน คือป้าอ๋อยรักแอมเวย์ก็คือ แอล โอ ซี
ค่ะ
คือ
เห็นว่าตอนที่ป้าอ๋อยเจอ
ป้าอ๋อย
แอล โอ ซี คือเห็นคนเขามามุงกัน
ใช่ค่ะเขาเขาเขาจับซุ้มแล้วก็คนก็ดูกันเต็มหมดเลยแล้วป้าอ๋อยก็จะกลับบ้านแล้วป้าอ๋อยก็เดินผ่านไปป้าอ๋อยป้าอ๋อยก็ไปมุงดูเขาจนฟังได้สับจับมาได้แล้วว่าไอ้เจ้ากระป๋องใบเนี้ยขวดใบเนี้ย
อ่ะยังไงคะยังไงคะ ถูกเขา ขวดเนี้ยเออ
มันมีคุณสมบัติทำความสะอาดได้ดีเยี่ยม
อ่า
เลยกลับมาได้ไอ้เนี้ยมาขวดนึง ก็เราต้องไปทำงานเนาะแต่แต่แม่ก็อยู่บ้านก็บอกแม่แม่ลองเอาอันนี้ทำดูสิแม่เขาบอกว่ามันทำความสะอาดได้พอตอนเย็นกลับมา
อืม ค่ะ
แม่ก็บอกว่าตกลงตู้นั้นน่าจะทิ้งไหม
อ๋อ
จะบอกเอาแม่ใช้อันนี้เหรอแม่บอกใช่
ยังไงคะ
มันมันออกหมดเลยมันออกเหมือนข้องใหม่เลยค่ะไอ้ดำๆที่มันติดอยู่มันออกหมดเลยนะ
โอ โอ้ อ๋อ เนี่ยคือถ้าเป็นแอมเวย์เนี่ยเรารู้สึกว่าสินค้าเขาดีมากๆป้าอ๋อยคิดอย่างนั้น
ค่ะ ใช่แล้วป้าอ๋อยก็เลยคิดแล้วก็พอดีอีกอ่ะเพื่อนอ่ะเห็นป้าอ๋อยว่างๆอยู่แล้วชอบเที่ยวเขาก็พาไป
ค่ะ ค่ะ
นึกว่าพาไปกินกาแฟเออเซ็นเตอร์เซ็นเตอร์แอมเวย์เดี๋ยวให้ให้เกียรติคุณนั้นหน่อยเนาะเพชรสำราญอุ่นยวงยังประทับใจอยู่นะคะเพชรไม่ทราบคุยยังไงกับคุณเพชรเลย
เซ็นเตอร์แอมเวย์ อ่าก็ โอ้ โอ้ ค่ะ
สมัคร
เออนะคะเรียกว่าคือชีวิตเราเนี่ยเจอแต่แอมเวย์คือป้าอ๋อยหาแต่แอมเวย์มาตลอดเลยเพราะว่าชอบสินค้า
ค่ะ ค่ะ ชอบสินค้าแล้วก็ตั้งแต่ว่า
อ่า
ฉันใช้อะไรก็ได้ถ้าฉันมีตังค์ฉันจะใช้เอ็ม
จะใช้ให้หมดเลย
วี
<laughs> ถ้ามีอะไรฉันจะได้ใช้แอมเวย์
ในบ้านฉันจะใช้เอ็ม วี ให้หมดเลย
โอ้
แต่ตอนนี้คนรุ่นหลังเนี่ยสบายกว่าป้าอ๋อยมาก
ค่ะ โอ้
เพราะว่า เอ็ม วี เขาโฆษณาแล้ว
เออโฆษณาแล้วมีที่อยู่ให้เราลง
นะ แล้วก็ซื้อก็ง่ายนะถ้าคุณตั้งแอป
อ้าว
เอ็มวี
เอา
ใช่ไหมคุณก็ซื้อเองไม่ต้องไปง้อ
เป็นไง เออไม่ต้องไปง้อใครแล้วแค่มีแอปแอมเวย์คลิกค่ะ
ใช่ ใช่ ถ้าแต่คุณไป
ทุกๆประสบการณ์ชีวิตของป้าอ๋อยเนี่ยนะคะเราจะได้ยินเรื่องราวของเทคโนโลยีของ online business ของโซเชียลตลอดเลยอะป้าอ๋อย คนที่สอนให้ป้าอ๋อยเล่นกด YouTube นะแล้วก็กด Zoom กด Facebook แล้วก็เล่น ไลน์ เออก็คือคุณกิต
คุณกิตอันนี้ป้าอ๋อยเปิดยังป้าอ๋อยเปิดไม่เป็นแอปนี้ป้าอ๋อยตั้งป้าอ๋อยตั้งไม่เป็นคุณกิตจะทำให้พอเปิดเนี่ยนี่คุณกิตพอป้าอ๋อยเปิดแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วแล้วต่อไปมันจะเป็นอะไรอ่ะอืมก็มีสองเครื่องก็ดูกันนี้ป้าอ๋อยมันก็เป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว ค่ะ เออ อืม
แล้วก็
ทีนี้รีถามหน่อยสิป้าอ๋อยแล้วทำไมป้าอ๋อยถึงแบบว่าต้องอยากเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ด้วยอ่ะคือเราไม่ต้องก็ได้นี่ยังใช้โทรศัพท์กดปุ่มอยู่ก็ได้นี่ทำไมคะ
โอ้ ป้าอ๋อยรู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะที่ให้ป้าอ๋อยได้ใช้อันเนี้ยไม่งั้นนะเราจะโง่เราจะเป็นมนุษย์ป้าที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้คุยกับใครเขาก็ไม่รู้เรื่อง
ใช่ ค่ะคุยก็ไม่รู้เรื่อง
ก็คือป้าอ๋อยบอกว่าเราจะต้องแบบพัฒนาตัวเองจะได้ไม่เป็นมนุษย์ป้านั่งหงอยหงอย
ใช่ค่ะเราเราใช่ใช่แล้วแล้วเราตัวเราเองนั่นแหละจะไม่มีความสุขด้วยเพราะว่ามันสามารถที่เราจะฟังเพลงเราก็
เออ เออก็ไปได้อีก
ก็ไปได้คาราโอเกะก็มีให้เราร้อง
ไอ้นั่นแน่แต่จากการที่นั่งคุยเราจะเห็นเลยว่าพี่ไม่ได้คุยกับคนในวัยเจ็ดสิบนะคะแต่พี่กำลังเหมือนคุยกับเด็กแบบวัยวัยเดียวกันน่ะแล้วก็รู้สึกสนุกสนานแล้วพวกเราก็เฮฮาด้วยนะคะเป็นเพราะว่าเขาเรียกว่าเราป้าอ๋อยไม่ได้รู้สึกถึงความต่างวัยที่อยากจะถามป้าอ๋อยหน่อยว่าการพัฒนาตัวเองหรือการปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเนี่ยป้าอ๋อยคาดหวังอะไร
ขอบคุณค่ะ คิดว่า อยู่ให้เป็นที่ที่รักของ ลูกหลาน
อืม
ไม่เป็นภาระของลูกไม่เป็นภาระของใครสามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดูแลตัวเองแล้วเราเกิดล้มป่วยขึ้นมา
อืม
มันจะเป็นภาระลูกจะต้องหยุดงาน นะแล้วจะต้องมาดูแลเรา
อืม คือเราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงแต่ว่าพี่ที่ชอบประโยคที่ป้าอ๋อยพูดกับพี่ก็คือแข็งแรงตามธรรมชาติในวัยของเรา
ใช่
แล้วก็ยังสามารถไปเที่ยว
ใช่
อ่าทุกวันนี้ยังไปเที่ยว
ไปค่ะ
เอ่อไปไหนบ้างคะป้าอ๋อย ไปกับเดอะแก๊งเนี่ย
ไปกระเดือกแก๊งค่ะก็ไปไม่ต้องทำอะไรค่ะไป หาที่อร่อยอร่อยทาน
อ่า
แล้วก็ไปถ่ายรูป
ก็คือเรียกว่าเราต้องแข็งแรงเพราะว่าเราจะได้ใช้กิจกรรมแบบนี้ไปได้เรื่อยๆจนคุณหมอชม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ ใช่เพราะอาจจะเป็นภูมิแพ้แล้วมันน้ำมูกเนี่ยจมูกเนี่ยมันจะต้องเอาสำลีช่วยกันปิดเอาไว้ทีละข้างเพราะว่า
น้ำน้ำมูกใสๆมันจะไหลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสั่งก็ไม่ได้เอาเข้าก็ไม่ได้เอาออกก็ไม่ได้
เออใช่มันจะใสๆที่เคยเป็นมาก่อนป้าอ๋อย
ใช่แล้วมันก็เหมือนกับว่าติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดหรือไงเราก็ไม่ทราบพอเราทานยาเสร็จเนี่ยเราต้องนอน
โอ้ โอ้ใช่อยากทานยาแก้แพ้ก็ต้องนอน
ค่ะเราเราต้องนอนถ้าไม่นอนมันก็ไม่หาย
ค่ะ
ก็ก็ไปหาหมอ
อืม
แล้วเสร็จแล้วหมอก็รักษาจมูกแต่มาดูความดันป้าอ๋อย
ค่ะ
โอ้ยความดันเป็นความดันมันขึ้นสูงมากก็เลยส่งมาเข้า อายุรกรรม
อืม
พอเข้าอายุรกรรมเลยก็เข้าไปอยู่ในโครงการใบทอง
ค่ะ
เขาก็ดูแลตรวจหมดตรวจ
เออ
เขาจะตรวจลำไส้จะส่องกล้องจะส่องกล้องส่องก็ส่องแล้วเขาก็บอกว่าให้พาญาติมาด้วย
เออ เออ
เดี๋ยวพอออกจากห้องแล้วว่าจะต้องมีญาติเพราะว่าเราจะทำอะไรไม่ได้
ค่ะ อืม
ทำเสร็จออกมาพอพักเสร็จเขาก็มาดูว่าเนี่ยเอาใบสั่งยาเอาไปห้องยานะคะไปเสียตังค์ปล่อยก็ลุกขึ้นเลยปล่อยก็ไป
อืม
พยาบาลเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะคุณครูครูไม่เวียนหัวครูไม่ค่ะสบายดีเหมือนกับตอนที่มาค่ะบอกคุณครูนี่แข็งแรงนะ
อืม อืม
ก็อ๋อยก็เออใช่เนอะเพราะว่าเรากิน
เออเราดูแลตัวเองแล้วป้าอ๋อยไม่ได้ใช้ไม่ต้องกินยาแก้แพ้ด้วย
โปรตีน ทานนะ แล้วเดี๋ยวนี้ป้าอ๋อยก็ หายไปเลยแล้ว
ไม่มีน้ำมูก
แล้วไปแนะนำคนอื่นอีก
อ๋อคือเรียกว่าเวลาที่เราจะดูแลตัวเองแล้วมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ยก็ให้กลับมาดูว่าเออแล้วฉันเนี่ยดีขึ้นไหมมันสามารถที่จะดูได้จากตัวเราเองอย่างนั้นเลยป้าอ๋อยบอกว่าอยู่ให้นะคะเขาเรียกว่าช่วงสุดท้ายของชีวิตที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ไปให้มันเป็นกำไรชีวิตใช่ไหมคะป้าอ๋อยบอกพี่ว่าอันแรกเลยก็คือไม่เป็นภาระลูกหลาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องอันนี้ถูกต้องเลยค่ะสำคัญที่สุด
อ่านะคะอันที่สองนะคะ ไม่ก่อหนี้สิน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อนะคะแต่อีกอันหนึ่งนะคะที่พี่ที่อยากจะให้ป้าอ๋อยแชร์เนี่ยอยู่ให้ลูกหลานรักเนี่ยเราจะต้องมียังไงที่ให้ลูกหลานรักอะค่ะ
เด็กๆนะ
อ่า
เขาจะต้องการที่พึ่ง
อืม
นะพ่อแม่เขาเนี่ยเป็นผู้ดูแล
ค่ะ
นะเขาเขาจะอบรมยังไงนั้นพ่อเป็นนักเออค่ะ
เป็นหน้าที่เขาแล้ว ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราเราคือเป็นผู้เอ่อให้การสนับสนุนหรือว่าเอ่อคอยปลอบประโลม
อืม อืม
นะเราก็ควรจะเป็นเหมือนร่มโพล่มไทรให้เขา
ว่านี่คือคอนเซปต์การเป็นผู้ใหญ่วัยเกษียณในยุค New Normal นะคะในแบบฉบับของป้าอ๋อยเลยก็นะคะในไลฟ์นะคะของ Modify by Cherry เนี่ยนะคะพี่ที่จะเชิญหลายๆท่านเนี่ยนะคะมาแบ่งปันประสบการณ์เพราะพี่ที่เชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ยนะคะมีประสบการณ์ดีๆมีอะไรดีๆที่เราพร้อมจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้นะคะก็วันนี้พี่กับป้าอ๋อยก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณป้าอ๋อยนะคะขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะบ๊ายบาย
ค่ะป้าอ๋อยขอบคุณพี่ลี่นะคะ ขอบคุณค่ะ